เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเลยนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กันกับเกม Minecraft นะครับกับในโปรเจกต์ POKE โปเก CUBE คูบี้ไม่ใช่คิวนะครับผมก็อยู่กันกับ Minecraft PokeCube นะครับ ซึ่งเราจะมาเปิดประเดิมเลยนะครับในคลิปแรกคลิปนี้ก็เป็นโปรเจกต์นะครับผมที่ผมจะมาทำนะครับในเวอร์ชั่นแบบว่า <laughs> โคตรใหม่นะครับ 1.10 นะครับผมโอเคมาเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับมาก็จะเป็นโปรเจกต์ของโปเกมอนนะครับผมที่ไม่ใช่พิกเซมอนนะครับซึ่งความรู้เนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวนะ ขอมาปรับอะไรต่างๆก่อนนะครับผม bonus chest นี่ก็ไม่เอาละกันนะครับโอเคตั้งชื่อโลกกันก่อนละกันนะครับ ตั้งว่าอะไรเด นี่อะไรนะครับโอเคไปเลย Create World นะครับผม ชึงเข้ามาแล้วนะครับผมโอเคมันก็จะมี โปเกมอนเริ่มให้เราเลือก ผมก็จะมีโปเกมอนตั้งแต่ Gen 1 ถึง Gen 6 เลยนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น mod ที่แบบว่ามีโปเกมอนเยอะมากๆมายเลยนะครับผมโอเคนะครับจะมีกบน้อยนะครับผมจิ้งเหลนไฟครับเต่าน้อยกระปกอสครับ <laughs> โอ้เรียกสเทลเลยนะครับผมโอเคก็จะมีแบบว่ามากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับเราจะเอาอะไรเด จริงๆโปเกมอนเริ่มต้นเนี่ยผมชอบคิโมริที่สุดแล้วนะครับเนี่ย งั้นเราเอาเป็นเคโรมัสึละกันนะครับผม <laughs> โอ้ไปมอคิโมริแต่ว่าเอาเคโรมัสึไอ้บ้าเอ๋ยโอเคออกมานี่เคโรมัสึ ทำไมหน้าตาบ้องแบวจังโอเคกลับมาก่อนนะครับผมก็ mod นี้เนี่ยผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับถ้าใครแบบว่ามีความรู้อะไรก็แนะนำมาได้ใต้คลิปนี้นะครับผมโอเคมีโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วยนะครับรู้สึกว่าเขาจะให้เรามาแบบว่าใกล้ๆนะครับแล้วก็จะมีเราโปเกมอนมากๆมายนะครับหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งรู้สึกว่า มันจะ bug ๆอยู่นะครับผมถ้าใครแบบว่าทราบวิธีการแก้เนี่ยก็บอกเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค มาเลยครับผมซึ่งใน mod นี้ครับเราสามารถแบบว่าโจมตีโปเกมอนครับเพื่อที่จะเรียกได้ว่า จับมานะครับผมซึ่งเราสามารถตีได้เลยครับในการใช้มือทุบนะครับแต่ผมคิดว่า ถ้าทำอย่างนั้นมันก็โกงไปหน่อยนะครับผมเลยไม่ทำดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำในการใช้โปเกมอน battle กันนะครับผมโอเคมาดูโปเกมอนกันก่อนแล้วกันนะครับนี่มัน puzzle นี่นะก็เขาให้ของเรามาด้วยนะครับเนี่ย โคตรแจ่มนะครับมีโปเกเด็กนะครับผมแล้วก็จะเป็น Pokecube นะครับเอาไว้จับโปเกมอนจังแจ่มเลยนะครับเนี่ยมาเดี๋ยวขอดูโปเกมอนเซ็นเตอร์กันก่อนแล้วกันครับอุ้ยคุณจอยสวัสดีครับผม มันฮิวโปเกมอนยังไงน่าจะเอาเข้าไปแล้วฮิวใช่ไหมน่าจะฮิวประมาณนั้นนะครับผมโอเคมีเครื่อง trade ด้วยครับเนี่ยเราก็จะมี น่าจะเป็น PC นะครับผมโอเคมาเราไปหาฟาร์มเลเวลดีกว่านะครับรู้สึกว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยก็ต้อง มันก็สำคัญเหมือนกันแฮะแล้วอาหารมันหายังไงวะเนี่ย <laughs> โคตรแย่เลยครับหาอาหารไม่เป็นมาเรามาลอง โปเกมอน battle ดีกว่าโอเค มาสู้กันเถอะไปเลยคารุมัสึเอ้ย ตีไปจอจิกยังแจ่ม สุดยอดมากลูกพ่อโอเคได้ <laughs> เนื้อซอมบี้มาครับโคตรบ้าเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะลูกโอเคครับซึ่งรู้สึกว่าเราจะทำการสั่งโปเกมอนโจมตีนะครับผมในการกดปุ่มต่างๆบนคีย์บอร์ดนะครับโอเคมันมีปุ่ม Y U S J นะครับผมเราปุ่ม S R เนี่ยผม เหมือนจะเป็นการ setting ท่านะครับโอเคแล้วเราจะสั่งมาโจมตีไงวะเนี่ย น่าจะต้องคลิกดูนะครับผม มีกราดแล้วก็ follow กับ stand นะครับอันนี้เป็นท่ายืนท่านั่งนะครับผม โอเคนะครับไปอะไรคารุมัสึตีมันจอลูกพ่อลูกพ่อ สั่งมาตีไงวะเนี่ยเอ้ยยังไงเอาไปลูกพ่อสู้เขาสู้เขาลูกสู้เขาอย่าพึ่งลูกอาหะ สุดเจ๋งไปเลยนะครับโอเคจะกลับไปฮิวก่อนก็ระบบการต่อสู้น่าจะเป็นประมาณนี้ครับผมซึ่งผมชอบมากเลยนะคือแบบว่ามันสู้แบบว่า มันสู้ด้วยการไม่ต้องไปนั่งกดอะไรให้ยุ่งยากเหมือนพิกเซมอนอะ นะครับผมโอเคมา ลองดูใน map นะครับแบบนี้เหมือนตรงนี้จะเป็นเขตทุ่งหญ้าสวนาไม่ใช่ครับ จะเป็นเขตทุ่งหญ้ากว้างไกลไพศาลนะครับผมโอเคไปเราต่อครับเอามันลูกพ่อสู้มัน ไปโดนด้วย ลูกพ่อเปลี่ยนท่าต้องเจอ ท่าจิกนั่นแหละ ท่ากัดสุดเจ๋งมากนะครับคารามัสของฉันแล้วมันอัพเวลยากจังวะเนี่ยต้องลองโปเกเด็กนะครับผมมาดูหลอด XP ไงวะเนี่ย มันดูค่าประสบการณ์ยังไงวะเนี่ยโคตรงงนะครับเหมือนว่าอ๋อน่าจะเป็นหลอดสีฟ้าตรงนี้นะครับผมหลอดฟ้าตรงนี้น่าจะเป็นค่าประสบการณ์ฮะโอเคมาเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับผมโอเคก็เหมือนว่าการกด G เนี่ยจะเป็นการสั่งให้มันโจมตีนะครับ มาผมเรามาลองดีกว่าครับโอเคคารุมัสึนายอยู่ไหนนะนายหายไปโอเคไปเลย puzzle เดี๋ยว ไม่น่าสู้ puzzle ไหวนะครับผมคารุมัสึจัดการไปลูกพ่อได้แหละบวกเอาเลยบวกอย่าแพ้ไปลูกโอ้โหยิงเบ้า นั่นแหละยังเจ็บยังแจ่มเลยนะครับโอเคเดี๋ยวกลับมาก่อนนะ กลับมาก่อนนะเดี๋ยวไปฮิวก่อนเดี๋ยวไปฮิวก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการโจมตีนะครับการ battle แล้วก็ ค่อยๆมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม โอเคมาครับเดี๋ยวเราจะไปทำการเรียกได้ว่า ไปตัดไม้ทำลายป่าก่อนละกันนะครับผมเพื่อให้เราสามารถ มีบ้านอยู่รอดนะครับโอเคก็เรามาตั้งเป้าหมายกันก่อนไหมก็รู้สึกว่าใน mod นี้เนี่ยจะมีการแบบว่าพัฒนาร่าง Mega ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเป้าหมายของเราครับจะเป็นการทำ full team Mega ไปเลยไหม น่าจะแจ่มเหมือนกันนะครับผมก็ตั้งไว้ก่อนครับผมทำได้ไม่ได้เนี่ย เอาไว้อีกเรื่องนึงแล้วกันนะครับ <laughs> โคตรขาดความรับผิดชอบเลยนะครับเนี่ยโอเคมาตัดไม้กันก่อนละกันนะครับผม มา ตัดไม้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 โอเคเราไปฟาร์มเวลก่อนละกันนะครับไปเลยคาร์บสึออกไปที่ลูกพ่อโจมตีมันเดี๋ยวก่อนนะขอเปลี่ยนท่าก่อนเป็นท่ายูเนี่ยเป็นท่า ปืนฉีดน้ำนะครับผมไปเลยโจมตีโจมตีก่อนได้เปรียบ ไปเลยพ่อเอามันเอามัน เหมือนว่าไอ้ท่า bubble เนี่ยจะมี cooldown ค่อนข้างนานนะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราจะต่อสู้เนี่ยเราต้องแบบว่าค่อยๆเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นการต่อสู้ที่เรียกว่าต้องใช้ความคิดพอสมควรเลยนะครับเนี่ยในช่วงเริ่มต้นโอเคมาเจอใหม่ไอ้ตัวอะไรนะอู้เป็นน่าจะเป็นยายาคุมะนะครับผมโอเคมาเจอใหม่ไปอะไรคารามัสึไปเฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ใครตีใช่ไหมโอเคจบที่มันนั่นแหละนะครับ bubble ปืนฉีดน้ำโอเคเปลี่ยน skill เป็นจิกจิกมันลูกพ่อจิกจิกสิลูกลูกจิกมันนั่นแหละลูกพ่ออย่างจามเลยเดี๋ยวเอามัน นั่นแหละ สุดติ่งไปเลยนะครับผมแล้วเราอัพ stat ได้ไหมเนี่ย มันน่าจะอัพให้เองนะครับผม โอเคไปครับผมฟาร์มเวลรัวๆฮะ ฟาร์มเวลรัวๆแต่ว่ามันก็เรียกได้ว่าเอ้ยนี่มันโดโด้ว่ะ อยากจับแฮะเรามี PokeCube อยู่นะครับเนี่ยเราต้องมาหาจับสักตัวสองตัวนะครับผมแต่ว่าจับตัวอะไรเดียอยากจับนกเหมือนกันครับแต่ว่านกมันบินอยู่แฮะ โคตรบ้าครับเอ้ยเดี๋ยวทำไมอ๋อ สงสัยตาฝาดไปเองนะครับผมโอเคครับแต่กันนะเราไปมันต้องหาอาหารกินแฮะ อาหารมัน drop จากตัวอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อพวกนี้นี่มันน่าจะนั่นไงโอ้โหกินปุ๊บที่แบบว่าติดสถานะเลยนะครับเนี่ยโคตรบ้านะครับเดี๋ยวไอ้ ลูกพ่อไปไหนเฮ้ยขนมมาเสิร์ฟลูกพ่อกลับมาที่ก่อนโอเคนี่ครับเดี๋ยวเอา ขอให้มันก่อนละกันนะปรับเป็นการ์ดละกันนะครับผมปรับเป็นการ์ดนะครับเอ้ยมันการ์ดมันจะเป็น โคตรงงนะครับแต่กันนะเอ้ยยังไงนะครับเจอราชระโอเคลูกพ่อเดี๋ยวลูกตามพ่อมานะfollow ไว้นะครับผมใช่ปะวะใช่ด้วยนะครับผมโอเคตามมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค ลูกพ่อเอาเดี๋ยวอ๋อรู้สึกว่าเขาจะปรับไปอยู่แล้วหรือเปล่าครับโอเคไปเลยครับผมมาลูกพ่อจงไปจัดการมันซะไปเลยโจมตีตั้งแต่แล้วเปลี่ยนท่าเปลี่ยนกระบวนท่าจิกมันจิกมันจิกมันจิกไปโอ้โหกบจิกเรียบร้อยเฮ้ยนี่มันไข่โปเกมอน โอ้ยังแจมเลยแล้วเราเก็บมันยังไงวะเนี่ยอ๋อ ได้ไข่โปเกมอนมานะครับผมเดี๋ยว อยากจับไอ้เนี่ย อยากจับนกสักตัวสองตัวแฮะแต่ว่ามันบินอยู่ครับผมโคตรบ้าเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวกันนะ เราต้องฟาร์มเวลไปเรื่อยๆแฮะโอเคมารู้สึกว่าอยู่แถวนี้ไปก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับผมเราต้องไปตามหาค่าโดโด้นะครับโดโด้เลยผมว่าเราไปหาลงเหมืองดีกว่าไหมไปหาทำอุปกรณ์ดีกว่าครับผมโอเคครับอ่ะเดี๋ยวขอกลับไปไอจุดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม รู้สึกว่าเดินไปเดินมาโคตรไร้แบบว่าไร้ประโยชน์ไร้จรรยาบรรณนะครับโอเคเก็บมาก่อนนะครับผมแล้วก็ฮิวไปเลยนะครับอันนี้เป็นไข่ของตัวอะไรถ้าเราปาไข่มาเราทำการจับได้ไหมลองดูครับผมโอเคไข่เราต้องรอมันฟักแฮะนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม โอเคกินไปก่อนครับติด hunger ด้วยไอ้บ้าเอ้ยมืดระบาดชิบหายได้ไงโอ้โห รู้สึกว่าตอนมืดเดี๋ยวจะมีซอมบี้มาด้วยนะครับเนี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ต้องหาโปเกมอนจับเพิ่มแล้วแฮะ นั่นไงมันอยู่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วโอเคไปเลย Pokecube อ่ะจับมาไอโอ้โอ้โอ้คือแล้วมาสื่อฆ่ามันลูกพ่อสกัดมันโซ่มันอะไรเอาไปเลยเฮ้ยเดี๋ยว เอา ตายเลยเว้ยโอ้อดจับเลยไปเลยลูกพ่อ ลูกพ่อน่าจะอัพ stat ตัวใช่ไหมนะครับผมรู้สึกว่าเรื่อง skill ต่างๆต้องมากดอัพเองนะครับซึ่งมันว่าถ้าน่าจะขึ้นมาให้เองนะครับผมโอเคนะครับก็ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมอ่ะลองไปไล่จับมาสักตัวสองตัวดูนะครับ ผมว่าเราอยู่อย่างนี้มันรู้สึกว่ามันไร้ มุ่งหมายมากเลยครับรู้สึกใช้ชีวิตเป็นวันๆเราไปหาแบบว่า หาลงเหมืองดีกว่าผมน่าจะมีจุดมุ่งหมายมากกว่านะครับเนี่ย โอเคนะครับอ่ะเอ้ยได้เนื้อไก่มาผมน่าจะได้มาจากการฆ่านกนะครับโอเคงั้นก็ขอทำการแปรรูปก่อนละกันนะครับผมมีอะไรไปได้เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยโคตรบ้าบอกแตกนะครับผมโอเค crafting table นะครับแล้วก็ทำของมานะครับผมเอาอะไรดีนะครับเอาเป็น เป็นที่ขุดละกันนะครับผมที่ขุดไม้โง่ๆก่อนละกันนะครับแล้วก็จะเป็นเอาเป็นขวานไม้ก่อนละกันนะครับผมโอเคเอาไปของ2อย่างนี้ละกันนะฮะ โอเค กลับมาลูกพ่ออ่ะเราไปหาบวกไหมมันมืดแล้วว่า คือผมกลัวซอมบี้เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวไม่นันมาว่ะโอเคยังไง skeleton เนี่ยผมผมว่าผมจะทำดาบเพิ่มดีกว่าไม่งั้นนี่เรียกได้ว่าน่าจะหนักพอสมควรนะครับเดี๋ยวโปเกมอนฆ่ามันลูกพ่อฆ่ามัน เป็น skill แป๊บหนึ่งโอเคจัดการมันไปเลยจบเตะนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยยอเอ้ยยอเอ้ยนั่นแหละลูกพ่อ เรียบร้อยนี่ครับผมเฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีจะเปลี่ยน skill แล้วก็เอ้ย อ๋ออันนี้มันเป็นนกหรือเปล่าครับมันเลยบินได้ป้าเอ้ยเราไม่รู้นะครับผมแม่มาลองใหม่มาลองใหม่ไม่กล้าสู้กับไมนันแฮะเจอตัวแจมๆเราอยากจับสเปียโร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวกันนะเอาออกมานี่เอาออกมานี่ปึ๊บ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 ไปเลยปุชิตามโอเคเข้าไปจิกมันจ้าชึบนี่แหละเรียบร้อยเอ้ยไอ้ป้ามันติด มันติดโท เราจับไหมเราขอจับละกันนะครับผมไปเลย Pokecube ชึบโอเค เรียบร้อยแน่นอนโอ้โห หยุดก่อนหยุดก่อนโอเคแล้วก็เอ้ย ลงมานี่ไอ้บ้าอย่าเพิ่งบินดิชึบชึบชึบ อ่ะยังไงดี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 ก่อนนะก่อนนะมันไม่ลงมาเลยแฮะ เย่เอาไงดีวะเนี่ย โคตรงงครับผมเอาไปว่าช่างมาเลยแล้วกันนะครับเราไปหาเรียกที่ว่าหาถ่านก่อนแล้วกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราเนี่ยเริ่มหิวแล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวขอมาฮิวโปเกมอนก่อนแล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวให้เคโรมาสึเนี่ยป้องกันเราไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับฟอกกี้ฮิวไปเลย แล้วก็รู้สึกว่าผมเห็นถ่านอยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาถ่านก่อนแล้วกันนะครับพอดีเราเป็นคนดีไงเราเป็นคนเอาถ่านนะครับ มุกอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอเคเดี๋ยวไปเก็บถ่านมาก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยว กระโดดติดโคตรเวนนะครับผมโอเคนะครับ Wooden Pickaxe ขุดไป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 เลยนะครับผมเอ้ยเราได้ของมานี่ใช่ไหมเป็นเบอร์รี่นะครับผมเป็น2ชนิดเลยครับรู้สึกว่าน่าจะเอาไว้ใช้แบบว่าดีแบบอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็ยัง ใช้ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปว่าจะไปหาศึกษาเพิ่มมานะครับผมสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้คลิปหน้าเราไม่มึนงงมากไปนะครับผมโอเคเอ้ยจะ อะไรแบบนี้ โคตรแปลกตาแปลกใจนะครับโอเคจะถามมาละ3ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวไป ทำเอ้ยเดี๋ยวไปเผาอาหารก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคเฮ้ยสเปียโร่อยากได้แฮะมาไปเลยจัดการมาดูพ่อจิกมัน จิกมันพ่นน้ำใส่นั่นแหละเรียบร้อย เป็นคอมโบเลยนะครับผม โอเคนะเปิดประตูเข้าไปแล้วก็เอ้ยเฮ้ยแหละนี่แหละเรียกที่ว่า เดี๋ยว โอเคจิกกลับมาก่อน ฮะติดเหรออ๋ออันนี้เป็นอ๋ออันนี้น่าจะมาจากที่เราวางไว้ใช่ไหมอูก็ว่าอยู่ครับโอเคแต่ก่อนนะขอฮิวโปเกมอนก่อนนะครับผมรู้สึกว่าเราน่าจะได้โปเกมอนใหม่สักตัวหนึ่งแล้วแหละนะครับโอเค มาครับผมตีแล้วก็หยุดเลยนะครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วก็ไปเลย Pokecube เรียบเอ้ย ปาติจูนะครับผมมาเฮ้ยไม่ติดว่ะไม่ติดเอ้ยเอ้ยอย่าอุ้ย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 เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยจับมา อย่าพึ่งเสไม่ติดอีก เดี๋ยวเอ้ยมันยังไงวะเนี่ยเอ้ยคุณจอยอย่าทำคุณจอยซีเรียอย่าทำคุณจอยอย่าทำคุณจอยจับมา ได้เถอะได้เถอะเรียบร้อยโอ้โห กว่าจะสำเร็จนะครับผมได้มาแล้วครับผมเทลโรครับไม่เดี๋ยวเทลโรมันใช่ยายาคุมะปะวะไม่น่าใช่แฮะน่าจะเป็น ไอโปเกมอนของ gen 3หรือเปล่าวะ ผมก็จะไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับผมโอเคผมว่านะเราควร เอ้ยเดี๋ยวนะมันรู้สึกว่าดู IV ได้แฮะมันดูยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้รู้สึกมันขึ้นมาเฮ้ยแต่มันอ๋อกด shift ดูนะครับผม โอเคได้ไงครับมี IEV IV เอ้ย IV 25เลยเหรอ แจ่มกันนะสำหรับอาเคโรมาสิของเรานะครับเนี่ยแล้วก็นี่ IV 19นะครับผมโอเคนะครับ ผมว่านะเราควรไปลงเหมืองแล้วก็หาชุดเกราะแจ่มๆมาไว้เพราะว่า โปเกมอนมันจู่โจมเราได้แฮะ โอเคนะครับผม มาเราไปเดี๋ยวเราขอทำการทำ furnace ก่อนเอ้ยมันหินไม่พอว่ะเอาโปเกมอนมาป้องกันเราก่อนแล้วกันนะโอเคมาลูกพ่อยายาคุมะเอาเป็นกาดไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็กาดไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจะไปเอา furnace นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับถือว่าคลิปนี้เป็นแบบว่าการเริ่มต้นก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค pickaxe มาก่อนแล้วกันนะครับ ขุดถ่านมาเลยรู้สึกว่าเราใช้ไอ้นี่เปลืองมากเลยอะไอ้ Pokecube เอ้ยอย่ามากันพ่อเสียลูกน้อยโอเค รู้สึกว่าเราใช้ไอ้ Pokecube เปลืองมากเลยอะ แต่ว่ามันก็ craft ไม่ยากนะครับผมคือเราต้องไปหาลงเหมืองนะครับ โอเคงั้นก็คลิปหน้าเราไปหารูเหมืองไหมนะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นก่อนละกันนะครับโอเคอ่ะขุดไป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 เลยนะครับผมชืบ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 เรียบร้อยครับน่าจะเพียงพอแล้วนะครับเอ้ยนี่โดรัน เรียกได้ว่าโปเกมอนจำๆเนี่ยมากมายเลยนะครับผมโอเคกลับมาเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน2คนนะครับผมแล้วก็ ทำ furnace ไปก่อนแล้วกันนะครับโอเค furnace นะครับผมแล้วก็เอาถ่านไปนะครับแล้วก็เผาอาหารไปเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับงั้นก็คลิปนี้ครับขอจบเอาไว้ที่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ได้ ฟอกกี้นะครับกับไอเทลโรมานะครับผมในคลิปนี้นะครับ งั้นก็คลิปหน้านะครับผมเราจะไปหาลงเหมืองกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปศึกษาแนวทางมาด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวว่าถ้าใครมีแนวทางการเล่นเนี่ยก็ บอกเอาไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคก็เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับผมบ๊ายบายครับจูฮู